สวัสดีครับ วันนี้พามาอัปเดตหน้าร้านนะครับสำหรับเครื่องรถไถเดินตามนะครับ จะมี 95 มี 8 แรง มี 11 แรงนะครับ วันนี้จะยังไม่ได้สตาร์ทให้ฟังนะครับผม พามาดูงานคร่าวๆนะครับ 95 ครับผม 95 ร้านเราก็พอมีให้เลือกนะครับ ราคาอยู่ที่ 13,500 บาทนะครับ 11 แรงนะครับ 15,000 บาทครับผม ET 110 ET 80 นะครับ ราคา 10,500 บาทครับผม ET 80 ตอนนี้ก็เครื่องก็พอมีให้เลือกอยู่นะครับ ครับ ตัวนี้ก็ 95 ครับ 95 เยอะอยู่ครับช่วงนี้ ลูกค้ามีเครื่องยนต์เก่าก็สามารถนำมาเทิร์นได้นะครับผม นี่ 95 110 115 นะครับ 110 ตัวนูนราคา 17,500 บาทนะครับ ถ้าเป็นตัวนูนครับ ราคาจะมาชน 115 นะครับผม RT 100 พัดครับ ราคาอยู่ที่ 24,000 บาทนะครับ RT 100 พัด ตัวนี้ 95 ครับ เฉพาะหัวเครื่อง 13,500 นะครับ โครงลิงลม 10,000 บาทครับผม นี่ครับ เป็นล้อเหล็ก โครงบิ๊กจิ๋ว ตัวนี้ 10,000 บาทนะครับ บิ๊กจิ๋ว เป็น รุ่นโครงปีกนะครับ ตัวนี้ มุ้ยเล้ง 14,000 ครับ มุ้ยเล้งบางนา ตัวนี้ทำสีใหม่นะครับ เช็ค เฟืองเกียร์นะครับ 8 แรง 10,000 ถึง 10,500 นะครับ เฉพาะหัว หางก็ 9,000 ครับ ตัวนี้หาง 9,000 เบ็ดเสร็จประมาณ 18,000 19,000 นะครับ ตัวนี้ 17,000 ครับ LM 85 ครับ หางลิงลม ตัวนี้ RT 100 โครงกระทิงแดงครับ นะครับ ตัวนี้ราคาหัวเครื่อง 23,000 นะครับ โครง 14,000 ครับ ประมาณ 37,000 นะครับ ตัวนี้ 11,000 ครับผม บิ๊กจิ๋ว เป็นล้อยางนะครับ ล้อยางสวยเลย ลูกค้าชอบล้อเหล็กก็เปลี่ยนให้ได้นะครับ 11,000 ฝั่งนี้ก็ จะมี ล้อเหล็กนะครับ ใบ6นิ้ว 7,500 ใบ5นิ้วตัวนี้ 7,500 นะครับ ตัวนี้ใบ5นิ้วของตานก 8,500 ครับผม ตัวนี้แป้นสี่เหลี่ยมนะครับของตานกครับ แล้วก็ ตรงนี้ครับไว้ใส่วงรัดล้อได้นะครับ ครับจิกใบล้อ ตัวนี้ 7,500 ตัวนี้ถอดออกจากโครงนกใบ6วง27นะครับ กว้าง10 8,500 ครับผม รับเอง 8,000 ได้นะครับ ตอนนี้ลดได้อย่างละ500อยู่ครับ ก็มีขุบย่ำนะครับขุบย่ำ 1.50 เมตร ราคาอยู่ที่ 12,500 ครับ2 เมตรก็ 13,500 ครับผม อันนี้ล้อไม้พายครับ มีของ L40 L50 นะครับ ยันมาก็จะมี ยันมา49ครับผม ราคา 13,000 บาทนะครับ อันนี้ล้อกันจมแบบ รุ่นฝากหลังนะครับผม 9,500 ครับ L50 ส่วน L40 อยู่ 8,500 นะครับ L40 พอมีให้เลือกครับผม ด้านหลังก็จะเป็นเครื่องครับผม เครื่องลูกค้านำมาเทิร์นนะครับ หรือว่าลูกค้านำมาขายก็มีครับ สนใจ เอาไปซ่อมเองหรือว่า สายช่างนะครับ ก็ลองมาเลือกดูครับผม พวกนี้ตามสภาพครับ ราคา 12,000 13,000 ก็มีนะครับ พวก ตามสภาพนี่ครับ ด้านหลังมีเครื่อง รอซ่อมครับผม ไปเรื่อยๆครับ มีโครงรอทำสีครับช้างเหล็ก ตัวนี้ช้างเหล็ก อันนี้ซ่อมครับผม ฟิตใหม่ครับ นี้ขุบย่ำ2 เมตรตัวนี้ 14,000 บาทครับ เมตร20 9,700 บาท แบบนั่งนะครับเมตร20ส่วนเมตร50 11,500 นะครับถ้าเป็น แบรนด์ตัวนี้นะครับ นี่ครับมิตรชาวนานะครับ 11,500 ฝั่งนี้จะเป็น โครงมุ้ยเล้งบางนาครับผม ราคา 39,000 นะครับมุ้ยเล้งบางนา ใบ4 นิ้ว แล้วก็จะมีบางโคนย่ำนาเกียร์2ได้นะครับรุ่นใหม่ เฟืองใหญ่เพลาใหญ่นะครับ โครงนกก็ลงมาใหม่อยู่ครับล็อตนี้ 43,500 ครับสำหรับ NT 141 Max ระบบ4เกียร์ครับ3เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอย แล้วก็จะเป็นรุ่นใหญ่อย่าง16 Max นะครับ ตัวนี้เหมือนกันครับ3เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอย เป็นมูเล่3ร่องนะครับ ล้อเป็นใบ5นิ้ววง30ประกัน1ปีครับ ไปดูด้านหน้าครับผม ฝั่งนี้ก็จะมีขบย่ำนะครับเมตร50 12,000 บาท ใส่พวกหางสยามคูโบต้านะครับหรือว่า หางรุ่นเก่าๆเดิมๆนะครับ หางไม่ยาวมาก 12,500 เมตรยี่ก็ 9,700 นะครับ มี ไม้รูปด้วยนะครับไม้รูปเทือก 4,700 แล้วก็ 5,700 นะครับ 5,700 จะเป็น ไม้กระบาก ครับผม ตัวนี้จะเป็นไม้ยางนานะครับ ไม้ยางจะเป็นไม้แผ่นเดียวนะครับตัวนี้ ไม้กระบาก2แผ่น ติดกันนะครับ สกีแหนบ 2,200 ครับ ชักล่อง 1,600 ชักล่องเรามี 3 รุ่นนะครับ ตัวสีฟ้านี่ จะมีเกลียวล็อกนะครับผม สีน้ำเงินจะเป็นร่องลึกนะครับร่องลึก ครับติดหน้า ไม้กระดานนะครับ สีเขียวก็ คล้ายสีฟ้านะครับแต่ว่าใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีตัวเกี่ยวนะครับไว้ใส่ไม้ตรงนี้นะครับ ราคาเดียวกันครับผม ฝั่งนี้จะเป็นสกีแหนบ 10 ล้อเลยนะครับตัวนี้ สกีกระบอง 1,900 ครับ ดูด้านหน้า จะมี RT 100ครับ 38,000 นะครับชุดนี้ RT 100สยามคัดคู่ เดิมๆครับ 38,000 เครื่องใหม่ Golden Bow เฉพาะหัวเครื่อง 24,000 นะครับ11 แรง ส่วนรถเข็นนี่ 7,500 ครับรถเข็นเฉพาะรถเข็นนะครับ 7,500 RT 100ชุดนี้ 37,000 ครับ หางสยามคูโบต้าเกียร์กลาง RT 100หางเกษตรกร 29,000 บาท โครงโกลเด้นโบ 29,500 ครับโครงใหม่ประกัน1 ปีครับ โครงสยาม NC Plus X 37,000 บาทครับผมประกัน3 ปีครับ รุ่นพัด X จะเป็นเสื้อเกียร์ SCI นะครับ ประกัน3 ปี เครื่อง Golden Bow ก็มีตั้งแต่11แรง12แรงนะครับ12แรงอยู่ 25,500 ครับ ถ้า12แรงแบบไดสตาร์ท 28,500 ครับผม ราคาจะมาชน14แรงมือหมุนครับ 28,500 แล้วก็จะมี15แรงครึ่งนะครับ 29,500 บาท ส่วน ZT 14แรงอยู่ที่ 50,500 ครับ155 52,500 บาทประกัน3 ปีนะครับ อยู่ในกล่องนะครับยังไม่ได้โชว์ไว้นะครับมีของครับมีของตลอดนะครับลูกค้ามาดูได้เลย ฝั่งนี้ก็จะมีโครงตานก นะครับ มีสายพานแถมน้ำมันเกียร์แถมนะครับ ประกอบฟรีนะครับ ถ้าลูกค้าเอาหัวเครื่องไปด้วยนะครับ นะครับ ก็มีประมาณนี้ครับบรรยากาศหน้าร้าน วันอาทิตย์นะครับ วันนี้ก็เลย ไม่ได้ลองเครื่องนะครับพอดีอยู่คนเดียวนะครับ รับรองครับเช็คไว้ทุกตัวนะครับ ลูกค้าอยากฟังเสียงตัวไหน แอดไลน์หรือว่าทักเพจร้านสมคิดการค้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมติดให้ฟังนะครับ แล้วก็ส่งคลิปฟังเสียงนะครับ ลูกค้าชอบตัวไหนหยุดคลิปแล้วก็ จิ้มเลือกได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมติดให้ฟังนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ มีเกือบทุกรุ่นนะครับ ET 8 แรง ET 80 นะครับ 95 110 110 ตัวนูนแล้วก็ 115 นะครับ ราคา 10,500 นะครับ ถ้าเป็น ET 80 ET 95 13,500 ครับ ET 110 15,000 ET 110 ตัวนูน 17,500 นะครับ แล้วก็ ET 115 17,500 มีประกันเครื่องนะครับ 3 เดือนนะครับ หรือ 90 วันนะครับ ประกันเครื่อง ถ้าเป็นเครื่องใหม่ Golden Bow ประกัน 1 ปีนะครับคูโบต้าประกัน 3 ปี ครับ ล้อยางก็มีนะครับ ล้อยางแท้ 5,900 นะครับ กระทะทองครับของ ปืนใหญ่คู่นะครับ 5,900 ถ้าเป็นหล่อดอกนะครับอยู่ที่ 3,900 ครับ โอเคครับสำหรับเครื่องรถไถเดินตามก็ ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันครับ สนใจรุ่นไหน ทักมาได้ครับที่เพจร้านสมคิดการค้า หรือว่าเบอร์โทรติดต่อ 097-971-2677 ครับ แล้วก็ 081-768-2479 เรามีบริการส่ง ทั่วประเทศนะครับ ของใหม่ผ่อนได้นะครับ ของใหม่พวกโครงเครื่อง คูโบต้าโกลเด้นโบโครงตานกอย่างนี้นะครับ ผ่อนได้ ลูกค้าทักสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ